ลิปสติกหายหมดเลยไม่รู้ไปไว้ไหน ปากไม่แดงเลย
ก็ไม่ไหวแล้วนะ
คุณยายและคุณตา
มาเป็นของ
กินข้าวเหนียวเรี่ยวแรงดี
ผลไม้เป็นของฉัน
ลิปสติกหายหมดเลย
ฉันจะไม่ทำแบบนั้น
เหลือแต่สีสีผู้เฒ่า
ขอทีขอถอนตัวละ
พอไปวัดไปวาพอ
เออ
เอาพอไปวัดไปวาพอ
จังเลยนะเนี่ยมึนตึบเลยก็ได้ยอมแล้วอยากทำอะไรก็เชิญเลย
<laughs> บอกแล้วไปไหนเขาก็เรียกแต่พี่ชมน่ะสารพัดสารพันน่ะ สารพัดสารพันมันเหมือนกันเปลี่ยนได้เนาะเดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
เกือบไปแล้วไม่ละ แล้วนายเป็นใคร
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่จ้า
กานินจาเหรอ
มันเหลืออยู่ห้าสิบเนาะวันนี้เหลืออยู่ห้าสิบ แต่พี่นงกว่าจะได้กลับมาก็นงคราญ ชาแนลกว่าจะได้กลับมาก็กรกฎาเขาว่างั้นเนาะ มีกำหนดมาให้ดูแล้ว
พอทีที่ไปน้องไม่บอกลาใครเลย
สมัครใหม่กรกฎา เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อใหม่
ทำอะไรนะ เสียงแบบของใครที่นายอยากได้ยิน
ยายนงนวดจบ ยายนงนวดจบเลย
เจ๋งเลยเพื่อนนายช่วยฉันแจกของได้ทันเวลาพอดีเลย
ผักไว้กินแล้วเหรอ
กินค่ะ
อะไร
เออ มันมีแต่อันสมๆแล้ว
ว้าวนายได้ยินเสียงที่แหลมขนาดนั้นเชียวนะ
วันนี้ไปนวดมาสองสองคนแต่ไปนวดสองบ้านอ่านวดสองคน แต่ไปนวดสองบ้านวันนี้เนาะ
ต้องตกใจงั้นเหรอ
นวดสองคนแต่ว่านวดสองบ้าน
ค่อยไปจัดการทีหลังก็แล้วกัน แวก อ๋อไม่คิดว่าเขาจะทำให้ต้องตกใจกลัวซะอีก
อ๋อ
แกวก
เอ๊ะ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 เกิดอะไรขึ้นเหรอคิดว่านายจะไปทำให้ก้องตกใจซะอีก
พอดูได้ไหม
กองท่าทางน่ากลัวมากฉันชักไม่แน่ใจละ
ใช่ ต้องแข็งแกร่งมากไม่มีใครได้ปราบเขาได้เลย
ใช่
สาว
นั่น
สาวนางพาแซบ
อ่า ว่าถ้ามันยากเกินไปนายไม่ต้องทำก็ได้
เจอกันเรื่อยเลยนะเนี่ยเออเราเจอกันเรื่อย
ฉันแค่ต้องรู้ข้อมูลก่อน
พา
โอเค
สารพัดไปหาแล้วเด้อ
แกวก แกวก ดูจากท่านอนแล้วฉันพูดได้เต็มปากแล้วว่าเขาต้องไม่ธรรมดาแน่ๆแต่ตัวเปียกแค่นี้ทำไมจะได้เก่งที่สุดในป่าได้นี่สิงง ต้องเป็นคนคุมที่นี่สินะได้ข้อมูลพอแล้ว แล้ว
ในที่สุดมันตัดสินก็มาถึง
ผมว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ได้เรื่อง
เห็นด้วยเลย สุดท้ายก็แค่หัวเราะ
ฟ้าแลบไหมลูก
เปล่าเท่านั้นเอง
เอ้าเข้ามา
ฟ้าแลบไหม
แก ว่าแล้วต้องเจอนายที่นี่ นายจะกินหมดนั่น
ครับ
เดียวแล้วแบ่งหน่อยเหรอเห็นแก่ตัว
ไม่มีใครไปทำ โทรศัพท์เลยแบตเหลือเจ็ด
เอามานี่
อย่าเพิ่งสู้ฟังให้ดีฉันจะสอนนายเรื่องความเอื้อเฟื้อ
เอามานี่ปะ เอาที่ชาร์จ เอาสายชาร์จใหม่แม่มา
ให้ได้รู้ว่า
ชาร์จ เห็นไหมสายชาร์จใหม่แม่
แบตอะไร แจมออกไปทำไม
บ่อยเลยอยากออก
ไม่เบาเลย
น่า